สวิตช์หรี่ไฟ LED นะครับหรือว่า Dimmer LED นั่นเองนะครับใช้กับหลอด LED นะครับรับโหลดสูงสุดได้ถึง300 วัตต์นะครับ สวิตช์หรี่ไฟของ Bewon ก็มีมาตรฐานมอก.นะครับปลอดภัยแน่นอนอยู่แล้วนะครับการต่อไฟใช้งานก็ง่ายๆนะครับด้านหลังกล่องเขาจะมีวิธีการต่อนะครับให้ดูนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราลองมา dim หลอด dimmer หลอดหรี่ไฟ LED กันนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้กับหลอดหรี่ไฟของ Bewon นะครับรุ่นนี้ ตัวนี้เป็นหลอดหรี่ไฟ 100% นะครับ อันนี้เป็น หลอดหรี่ไฟนะครับสามารถหรี่ได้นะครับ แบบ smooth สุดๆเลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับการหรี่ เดี๋ยวเราจะลองกับ หลอด bulb อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้จะ หรี่ไฟได้1 step นะครับสำหรับรุ่น Go Series นะครับ นี่นะครับอันนี้รุ่น Go Series นี่จะหรี่ได้แค่ step เดียวนะครับก็คือ ได้แบบนี้เลยนะครับไม่สามารถหรี่แบบ smooth ได้เหมือนอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น LED เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองหลอดไส้ได้ให้ดูเลยนะครับตัวนี้ นี้หลอดไส้200 วัตต์นะครับ นี่นะครับ สวิตช์ dimmer LED 300 วัตต์นะครับจาก Bewon นะครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับเลือกซื้อเลือกหาได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่าย Bewon ทั่วประเทศนะครับ พบกับสินค้าดีๆได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ